อะดื้อดื้อดื้ออะดื้อดื้อดื้อ อย่างนั้นอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัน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 ไปใส่หันไปใส่หันไปไหนหันไปไหนจุ๊บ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  อะดื้อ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 โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกงานบอกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ จะไปไหนของหนูเนี่ย พี่น้องลูกใครเด็ก โอ้ยหมูอ้วนมึงนะท้องมึง ตึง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  กันเขียวกัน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 เขียวกันเขียวกัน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 เขียวไอ้หมูอ้วนหมูอ้วนหมูตอน โอ้โหรักกันโอ้โห รักรักโอ้ยรัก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  รักจังเลยจ้ารักจังเลย รักจังเลยจ้าพอยัง พอยังสวัสดีค่ะบอกถุงเงินมาสวัสดีจ้า วันนี้เราว่างกันแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตี 1ไม่รู้ตื่นมาทำไม ไปละค่ะขอบคุณหลายๆที่มารับชมช่องนางๆจะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บโชว์กัน โอ้ เอาโชว์อีกไหมโชว์อีกไหมจุ๊บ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  ขั้นเขียวพี่น้องไปละ